ระบายช้าๆนะ ระบาย duck
คนห้ามทหารเดินทางแดง
ใช่
อันนี้มันเป็นอาหารอันนี้มันเป็นอาหารน่ะ
ครับมันป้อนอาหารนั่นแหละ ระบายตัวต่อไปครับ ระบายเป็ดตัวต่อไป
สีขาว
เป็ดเอาสีไหน เอาสีเหลืองด้วยกันหมดนั่นแหละที่ teacher บอกให้ระบายเป็นกลุ่มไง เอาสีเหลือง เอาเป็ดสีเหลืองเหมือนกัน เอาเป็ดสีเหลือง
เอามันกินข้าวอันนี้ไม่กิน
ครับ เอาสีเหลืองนั่นแหละลูกอ่ะระบายเป็ดก่อนให้ครบทุกตัวครับ
อันนี้เกียนเหรอ
ใช่ มันกินข้าวทุกตัวนั่นแหละ
เขาชื่อชินโตต่อไป
ครับ
ใจใจจูไฟใจเช้าความคิดที่ดูเอ็ดเช้าความชักเจ้าตากากก